พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณเชอรีน เอสโบ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง การเดินทางสู่ความมั่นคง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 1 ถึง 6 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 3 พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป คุณเชอริน เอสโบ เป็นพยานว่า
เป็นเวลา 17 ปีที่แล้วที่ดิฉันพบกับความก้าวหน้าในชีวิต และในที่สุดก็เข้าใจความรักที่พระเจ้ามีต่อดิฉัน หลายสิบปีก่อน ดิฉันทูลขอพระเจ้าให้รักษาโรคกินผิดปกติ และอาการซึมเศร้า โรคเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของดิฉันกับคนรอบข้าง และดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าพระเจ้าทรงละทิ้งดิฉัน ดิฉันอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ลูกกำลังทำให้คนรอบข้างผิดหวัง รวมถึงตัวลูกเองด้วย จากนี้ไปลูกจะมุ่งความสนใจไปที่ความรักของพระองค์ที่มีต่อลูก บางอย่างเปลี่ยนไปเมื่อดิฉันตั้งใจฟังเสียงของตนเอง เมื่อสนทนากับผู้อื่น เรื่องความรักที่พระเจ้ามีต่อดิฉัน ดิฉันรู้ว่าพระบิดาบนสวรรค์ทรงรักและอยู่เคียงข้างดิฉัน ดิฉันรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยละทิ้ง และจะไม่มีวันปล่อยมือจากดิฉัน ดิฉันไม่รู้สึกว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยดิฉัน และดิฉันสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของพระองค์ จากวันนั้นเป็นต้นมา ดิฉันเริ่มก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น หลังจากได้รับคำปรึกษามากมาย การใช้ยารักษาอย่างถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดคือ การใช้เวลากับพระเจ้า ผ่านการอธิษฐาน และการอ่านพระคัมภีร์ ดิฉันพบว่าตนเองกำลังดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดิฉันดีใจที่ตนเองไม่ได้รอจนสถานการณ์ในชีวิตแย่ลง แม้ว่าชีวิตจะดูสิ้นหวัง แต่ดิฉันก็เรียนรู้ที่จะวางใจในความรักที่พระเจ้ามีต่อดิฉัน และวางใจเมื่อขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในยามต้องการ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความรักของพระเจ้ามีพลังปลดปล่อยข้าพเจ้าจากความสิ้นหวัง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่มีปัญหาด้านการควบคุมพฤติกรรมการกิน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโอบล้อมข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระเมตตา และเติมเต็มข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความหวังใหม่ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ